อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ <coughs> สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ ที่เราเอ่อเป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะคะอ่าสัปดาห์นี้ครูก็เอ่อมีเนื้อหานะคะภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องของเอ่อการใช้คำสั่งนะคะคำขอร้องแล้วก็คำแนะนำนะคะ แล้วก็การเสนอและการตอบรับในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็จะตรงตามตัวชี้วัดนะคะของชั้นป ห้า ดังนี้นะคะ ก็คือมาตรมาตรฐานตอน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะป ห้าทับหนึ่ง นะคะ ปฏิบัติตามคำสั่งคำขอร้อง และคำแนะนำง่ายๆที่ฟังและอ่านนะคะ แล้วก็ มาตรมาตรฐานตอน หนึ่งจุดสอง นะคะป ห้าทับสอง ก็คือใช้คำสั่งคำขอร้องคำขออนุญาต และให้คำแนะนำง่ายๆนะคะ ส่วนตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือป ห้าทับสาม พูดหรือเขียนแสดงความต้องการนะคะ ขอความช่วยเหลือ ตอบรับและปฏิเสธ การให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ง่ายๆนะคะ นี่ก็คือเอ่อเป็นตัวชี้วัดของป ห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดของป หก บ้างนะคะ เรื่องเดียวกันนะคะก็จะตรงตามตัวชี้วัดของป หก ก็คือมาตรฐานตอน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะป หกทับหนึ่ง ก็คือปฏิบัติตามคำสั่งคำขอร้องและคำแนะนำที่ฟังและอ่านนะคะ ส่วนอีกตัวชี้วัดหนึ่งก็คือมาตรมาตรฐานตอน หนึ่งจุดสอง นะคะป หกทับสอง ใช้คำสั่งคำขอร้องและก็ให้คำแนะนำนะคะ ส่วน อีกตัวชี้วัดหนึ่งก็คือป หกทับสาม พูดหรือเขียนแสดงความต้องการ การขอความช่วยเหลือตอบรับและปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ง่ายๆนะคะ นี่ก็คือตัวชี้วัดที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ เอ่อ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำสั่งคำขอร้อง แล้วก็คำแนะนำ แล้วก็การเสนอ แล้วก็การตอบรับในภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้มีเรื่องที่ไม่ได้ยากมากแต่ว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆนะมาฝากกัน คือเรื่องการใช้ประโยคคำสั่ง การใช้ประโยคขอร้องแล้วก็การใช้ประโยคแนะนำแบบง่ายๆเนาะคำสั่งขอร้องแล้วก็แนะนำแบบง่ายๆเออแบบง่ายๆดูซิเป็นยังไง ง่ายจริงเปล่านะประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งก่อนเลย ประโยคคำสั่งนะก็จะแบบนี้เลย อย่างเช่นบอกว่า sit down sit down แปลว่าอะไรให้นั่งลงแบบนี้นะเรียกว่าเป็นคำสั่งนะ sit down หรือจะบอกว่า stop Stop สมมุติเพื่อนกำลังพูดอยู่เราบอกว่า stop หยุดหยุดจ้ะเออหรือจะบอกว่า stand up stand up เออ stand up ก็เป็นคำสั่งนะ Be quiet be quiet แปลว่าอะไร เงียบเงียบเงียบนะ be quiet แบบนี้ก็เป็นประโยคคำสั่ง Don't move don't move อย่าขยับแบบนี้เป็นประโยคคำสั่งหมดเลย ประโยคคำสั่งมีภาษาอังกฤษด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็น imperative sentence imperative sentence ก็คือประโยคคำสั่งนั่นเอง โดยที่เห็นไหมว่า verb จะเป็น verb ช่องหนึ่ง verb ช่องหนึ่งเลย ขึ้นต้นด้วย verb ช่องหนึ่งแบบนี้ เออ ขึ้นต้นด้วย verb ช่องหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นแบบประโยคปฏิเสธ บอกว่าอย่า อย่าอะไรแบบนี้ ก็จะเขียนคำว่า don't หรือจะเขียนว่า do not แล้วก็ตามด้วย verb ช่องหนึ่งก็ได้ Do not speak หยุดพูด อย่าพูด do not speak แบบนี้ก็ได้เนาะ นี่คือประโยคคำสั่ง มาดูที่ประโยคขอร้องบ้าง ประโยคขอร้องเด็กๆ น่าจะคุ้นเคย คือมีคำว่าอะไร มีคำว่า please อยู่ข้างหลัง please แปลว่าได้โปรดนะ อย่างเช่น sit down please สมมุติพออาจารย์คุณครูเข้ามาใช่ไหมเออ ทักทายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่า sit down please เออ sit down please ถ้า sit down เฉยๆ เป็นคำสั่งใช่ไหมเติม please เข้าไปก็ดูเป็นการขอร้อง เป็นการแบบว่านั่งเถอะได้โปรด อะไรแบบนี้เนาะ ดูสุภาพขึ้นมา Please don't open the door. Please don't open the door. กรุณาอย่าเปิดประตู ถ้าเราบอกว่า don't open the door แบบนี้จะเป็นประโยคคำสั่ง อย่าเปิดประตูนะ ห้ามเปิดประตู แต่เราเติม please ไป Please don't open the door เป็นประโยคขอร้องเลยเนาะ ดูที่น้ำเสียงด้วย ดูที่น้ำเสียงของผู้พูดด้วยก็ได้เนาะ Be careful please. Be careful แปลว่าอะไร Be careful ก็คือให้ระมัดระวัง Be careful please กรุณาระมัดระวัง กรุณาระมัดระวัง Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? เออ แบบนี้นะ ใช้ can ก็ได้ can ก็คือสามารถใช่ไหมเป็นการเป็นการถามบอกว่า ฉันเนี่ยสามารถที่จะยืมปากกาของเธอได้ไหม ฉันขอยืมปากกาของเธอหน่อยได้ไหม Can I borrow your pen? จะเติม please ไปข้างหลังก็ได้นะ เป็น Can I borrow your pen please แบบนี้ก็ได้ นี่คือประโยคขอร้อง สังเกตคำว่า please ให้ดี เออ please เนาะ หรือว่า can ก็ได้นะ ประโยคแบบสุดท้ายคือประโยคแนะนำ ประโยคแนะนำคือการให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำไม่ได้สั่ง ไม่ได้ขอร้องนะ แต่ว่าแนะนำ แนะนำ You should drink more milk. You should drink more milk เนาะก็จะเจอคำว่า should นั่นเอง เจอคำว่า should แปลว่าควรจะ ประโยคนี้จะแปลว่า เธอเนี่ยควรจะดื่มนมมากกว่านี้นะ ควรจะดื่มนมมากกว่านี้ ประโยคถัดมา They should read a lot of books. They should read a lot of books เจอคำว่า should อีกแล้ว พวกเขาเนี่ยควรจะอ่านหนังสือเยอะๆ เออ พวกเขาควรจะอ่านหนังสือเยอะๆ แบบนี้เป็นการให้คำแนะนำ ประโยคที่สาม Lisa shouldn't buy this bag. Lisa shouldn't buy this bag. Lisa เนี่ยไม่ควรจะซื้อ กระเป๋าใบนี้ลิซ่าไม่ควรจะซื้อกระเป๋าใบนี้ เป็นการให้คำแนะนำเหมือนกันแต่ว่าในเชิงปฏิเสธ ก็จะใช้คำว่า shouldn't ซึ่งย่อมาจากคำว่า should not นั่นเอง เขียนรูปย่อได้ว่า shouldn't เนาะประโยคสุดท้าย should we go to sleep should we go to sleep เด็กๆ เห็นไหมประโยคนี้ขาดอะไรไป ช่วยเติมหน่อยประโยคนี้ขาดอะไรไปง่ายมาก ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดก็คือ สิ่งที่ขาดก็คือ question mark นั่นเองเนาะ Should we go to sleep พวกเราเนี่ยควรจะไปนอนเลยไหมพวกเราควรจะไปนอนได้แล้วไหมแบบนี้นะคะ เป็นการขอคำแนะนำแบบนี้ก็ได้เห็นไหมสามแบบนะ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้องแล้วก็ประโยคแนะนำง่ายมากการใช้
สำหรับบทเรียนนี้เราจะมารู้จักประโยคภาษาอังกฤษ ที่ใช้สำหรับเสนอสิ่งต่างๆ ถามเขาว่าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหม รวมถึงการตอบรับว่าเอาสิได้เลย และการปฏิเสธว่าไม่เป็นไร มาดูกันว่าภาษาอังกฤษสามารถพูดได้ว่าอะไรบ้างสำหรับประโยคที่เราจะพูด เพื่อถามว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหม เริ่มกันด้วยประโยคที่หนึ่ง เราถามว่า Would you like ตามด้วยสิ่งที่เราจะเสนอให้เขา ว่าเขาต้องการสิ่งนั้นๆไหม อย่างเช่น Would you like something to drink? Would you like something to drink? คุณต้องการดื่มอะไรสักหน่อยไหม ประโยคที่สอง Would you like me to นะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าคุณต้องการให้ฉันเนี่ย ตรงนี้ใช้ me นะครับ เพราะว่าเป็นกรรมนะในประโยคนี้ ประธานก็คือ you คุณนั่นแหละ ต้องการที่จะให้ฉันนะครับ ฉันในที่นี้ก็คือเป็นกรรม เป็นคนที่จะทำให้ ก็เลยใช้คำว่า me ไม่ได้ใช้คำว่า I นะครับ to ตามหลัง to ก็จะเป็นคำกริยา อย่างเช่นในที่นี้คือคำว่า open ที่แปลว่าเปิด Would you like me to open the door? Would you like me to open the door? คุณต้องการให้ฉันเนี่ยเปิดประตูหรือเปล่า ลองเปลี่ยนเป็นคำกริยาคำอื่นดูครับ ประโยคที่สาม Would you like me to answer the phone? Would you like me to answer the phone? คุณต้องการให้ฉันรับโทรศัพท์ให้ไหม ประโยคที่สี่ อันนี้คงจะคุ้นเคยกันดี Can I help you? Can I help you? ฉันสามารถช่วยคุณได้ไหม มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า แต่อยากจะแนะนำประโยคนี้ครับ ประโยคที่ห้า Can I give you a hand? Can I give you a hand?
หมายถึงว่าฉันจะสามารถช่วยคุณได้ไหม ให้ฉันช่วยหรือเปล่า Give you a hand ไม่ได้หมายความว่าเอามือไปให้เขานะครับ แต่หมายถึงว่าเราจะช่วยเขาทำนั่นแหละ ซึ่งโดยส่วนใหญ่การทำสิ่งต่างๆ เราก็ใช้มือทำใช่ไหม เราก็เลยพูดว่า Can I give you a hand? ประโยคที่ หก Let me help you. Let me help you. ให้ฉันช่วยคุณเถอะนะ ประโยคที่ เจ็ด Do you want some more tea? Do you want some more tea? คุณต้องการชาเพิ่มอีกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่คำว่าฉันนะครับ อย่างเช่น คุณต้องการให้ฉันทำนู่นนี่นั่นไหม ประโยคที่ แปด Do you want me to ตามด้วยคำกริยานะครับ สิ่งที่เราเสนอเขาว่าจะให้ฉันทำนู่นนี่นั่นหรือเปล่า Do you want me to turn down the T V? Do you want me to turn down the T V? คุณต้องการให้ฉันหรี่เสียงโทรทัศน์ไหม ประโยคที่ เก้า I'd be happy to take you to the airport. I'd be happy to take you to the airport. ฉันยินดีที่จะพาคุณไปส่งที่สนามบิน ประโยคที่ สิบ May I offer you a cup of coffee? May I offer you a cup of coffee? เออ ฉันจะขอเสนอกาแฟให้คุณสักแก้วได้ไหม ก็คือเราอยากจะเลี้ยงกาแฟเขาสักแก้วหนึ่ง หรือว่าเอากาแฟมาให้เขาอะครับ
นักเรียนฟังวิดีโอก็จะอ่านเร็วไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะคะคำนี้อ่านว่า would you like something to drink ให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ Would you like something to drink? Would you like something to drink? Would you like something to drink? ความหมายนะคะ คุณต้องการดื่มอะไรไหม คุณต้องการดื่มอะไรไหม ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า would you like me to open the door อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ Would you like me to open the door? Would you like me to open the door? Would you like me to open the door? ความหมายก็คือ คุณต้องการให้ฉันเปิดประตูให้ไหม คุณต้องการให้ฉันเปิดประตูให้ไหม ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า would you like me to answer the phone?
อ่านตามครูนะคะ Would you like me to answer the phone? Would you like me to answer the phone? Would you like me to answer the phone? ความหมายก็คือ คุณต้องการให้ฉันรับโทรศัพท์ให้ไหม ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า Can I help you? อ่านตามครูนะคะ Can I help you? Can I help you? Can I help you? ความหมายนะคะ ให้ฉันช่วยคุณได้ไหม ให้ฉันช่วยคุณได้ไหม ส่วนประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า Can I give you a hand? อ่านตามครูนะคะ Can I give you a hand? Can I give you a hand? Can I give you a hand? ความหมายก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ ให้ฉันช่วยคุณได้ไหม a hand ตรงนี้เหมือนที่ในคลิปอธิบายก็คือ เราไม่ได้ให้มือนะคะ เราแค่ยื่นมือเข้าไปเพื่อการช่วยเหลือนะคะ ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า let me help you อ่านตามครูนะคะ Let me help you. Let me help you. Let me help you. ความหมายนะคะ ให้ฉันช่วยคุณเถอะ ให้ฉันช่วยคุณเถอะ ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า do you want some more tea? อ่านตามครูนะคะ Do you want some more tea? Do you want some more tea? Do you want some more tea? ความหมายนะคะ คุณต้องการชาเพิ่มอีกไหม คุณต้องการชาเพิ่มอีกไหม ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า do you want me to turn down the T V? อ่านตามครูนะคะ Do you want me to turn down the T V? Do you want me to turn down the T V? คำว่า turn down ก็คือเบาเสียงลงนั่นเองนะคะ ลดเสียงลงนะคะ ความหมายก็คือ คุณต้องการให้ฉันเบาเสียงทีวีลงไหม คุณต้องการให้ฉันเบาเสียงทีวีลงไหม ประโยคนี้นะคะคำนี้อ่านว่า May I offer you a cup of coffee อ่านตามครูนะคะ May I offer you a cup of coffee? May I offer you a cup of coffee? May I offer you a cup of coffee? ความหมายก็คือ ให้ฉันนำกาแฟมาให้สักแก้วไหม ให้ฉันนำกาแฟมาให้สักแก้วไหม ให้ฉันนำกาแฟมาให้สักแก้วไหม
ทีนี้เรามาดูประโยคสำหรับการตอบรับการเสนอนะครับว่าถ้าเราต้องการให้เขาทำสิ่งที่เขาพูดนะฮะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเอาอย่างนู้นอย่างนี้ไหมต้องการให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเปล่าเราจะตอบได้ว่าอะไรง่ายที่สุดก็คือประโยคที่สิบเอ็ด Yes please. Yes please. เอาสิกรุณาทำให้หน่อยนะได้โปรดทำให้หน่อยเถอะประโยคที่สิบสอง Yes I love to. Yes I love to. เอาสิฉันก็อยากอยู่นะประโยคที่สิบสาม Yes that would be great. Yes that would be great. ได้สิมันเยี่ยมมากเลยประโยคที่สิบสี่ Yes if you wouldn't mind. Yes if you wouldn't mind. เอาสิถ้าคุณไม่รังเกียจหรือถ้าคุณไม่ว่าอะไรต่อมาครับประโยคที่สิบห้า That's very kind of you. That's very kind of you. มันช่างเป็นความเมตตากรุณานะฮะมันช่างเป็นความใจดีของคุณจังเลยประโยคที่สิบหก That sounds nice. That sounds nice. มันฟังดูดีจังเลยประโยคที่สิบเจ็ด Thank you I'd like to. Thank you I'd like to. ขอบคุณฉันก็อยากนะอันนี้จะคล้ายๆกับ I'd love to แต่ว่า I'd like to ก็คือจะเหมือนแบบว่าน้อยกว่า love นิดนึงนะฮะถ้า love นี่คือเหมือนจะมีความต้องการมากกว่านิดนึงนะครับต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะต่อมาเรามาดูการปฏิเสธครับถ้าสมมติเราจะบอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกเราจะพูดได้ว่าอะไรประโยคที่สิบแปดง่ายที่สุด No thanks. No thanks. ไม่เป็นไรขอบคุณนะขอบใจมากไม่เป็นไรหรอกประโยคที่สิบเก้า It's okay I can do it myself. It's okay I can do it myself. มันโอเคฉันทำมันเองได้ล่ะประโยคที่ยี่สิบ Thank you for your kindness but I can't do it myself. Thank you for your kindness but I can't do it myself. ขอบคุณสำหรับความเมตตากรุณาความใจดีของคุณนะแต่ว่าฉันทำมันเองได้
เอามาดูการตอบรับกันบ้างนะคะคำนี้อ่านว่า yes please อ่านตามครูนะคะ yes please yes please yes please ความหมายนะคะ ได้ครับ หรือว่าได้ค่ะ ส่วนประโยคนี้นะคะคำนี้อ่านว่า yes I'd love to อ่านตามครูนะคะ Yes, I'd love to. Yes, I'd love to. Yes, I'd love to. ความหมายนะคะ ได้สิ ยินดีมากเลย ได้สิ ยินดีมากเลย ประโยคนี้นะคะ Yes, that would be great. อ่านตามครูนะคะ Yes, that would be great. Yes, that would be great. Yes, that would be great. ความหมายนะคะ ได้สิ เยี่ยมไปเลย ได้สิ เยี่ยมไปเลย ประโยคนี้นะคะ Yes, if you wouldn't mind. อ่านตามครูนะคะ Yes, if you wouldn't mind. Yes, if you wouldn't mind. Yes, if you wouldn't mind. ความหมายนะคะ ได้สิ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ไม่ว่าอะไร ได้สิ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ไม่ว่าอะไร ได้สิ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ไม่ว่าอะไร ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า That's very kind of you อ่านตามครูนะคะ That's very kind of you. That's very kind of you. That's very kind of you. ความหมายนะคะ ช่างเป็นความใจดีของคุณ ช่างเป็นความใจดีของคุณ ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า That sounds nice. อ่านตามครูนะคะ That sounds nice. That sounds nice. That sounds nice. ความหมายนะคะ ฟังดูดีจังเลย ฟังดูดีจังเลย ประโยคนี้นะคะ Thank you. I'd like to. อ่านตามครูนะคะ Thank you. I'd like to. Thank you. I'd like to. ความหมายนะคะ ขอบคุณนะ ยินดีจัง ขอบคุณนะ ยินดีจัง ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า No Thanks อ่านตามครูนะคะ No thanks. No thanks. No thanks. ไม่เป็นไร ขอบคุณ ไม่เป็นไร ขอบคุณ ประโยคนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า It's okay. I can do it myself. อ่านตามครูนะคะ It's okay. I can do it myself. It's okay. I can do it myself. It's okay. I can do it myself. ความหมายนะคะ ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ ประโยคนี้นะคะ Thank you for your kindness, but I can do it myself. อ่านตามครูนะคะ Thank you for your kindness, but I can't do it myself. Thank you for your kindness, but I can't do it myself. Thank you for your kindness, but I can't do it myself. ความหมายนะคะ ขอบคุณสำหรับความกรุณา แต่ฉันทำเองได้ ขอบคุณสำหรับความกรุณา แต่ฉันทำเองได้